หยุดนิ้วของคุณไว้ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณกำลังกินน้อยเหมือนแมวดม หรือยอมทนหิวจนไส้กิ่ว เพื่อหวังให้ตัวเลขบนตาชั่งลดลง รู้ไหมว่านี่คือกับดักที่ทำให้คุณกลับมาอ้วนหนักกว่าเดิม เพราะวินาทีที่คุณตัดอาหารแบบฮวบฮาบ ร่างกายไม่ได้คิดว่าคุณกำลังไดเอทสวยๆ แต่มันกำลังเข้าใจผิดว่าคุณกำลังจะอดตาย สมองจะสั่งให้ระบบเผาผลาญ shutdown ตัวเองทันที เปรียบเหมือนโรงงานที่กลัวจะเจ๊ง เลยต้องประหยัดงบสุดขีด ผลลัพธ์คือนรกแตก เพราะคุณเผลอกลับมากินแค่มื้อเดียว ร่างกายจะรีบกวาดทุกแคลอรี่ไปเก็บเป็นไขมันสะสมหน้าท้อง ตุนเสบียงไว้เพราะกลัวว่าจะไม่มีกินอีก นี่คือสาเหตุของวงจรนรกที่เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์ ทางออกที่ฉลาดกว่าคือเลิกทรมานตัวเอง แล้วหันมาหลอกร่างกายให้ตายใจ ด้วยการกินให้อิ่มจุกๆ แต่เลือกกินเก่งๆ อัดโปรตีนให้ถึง ลดน้ำตาลและแป้งขัดขาว เพื่อบอกร่างกายว่า เฮ้ย เรายังกินดีอยู่ดีนะ เผาผลาญเต็มที่ได้เลย ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว วางจานผักต้มจืดๆลง แล้วไปหาเนื้อสัตว์ดีๆ กับไข่ต้มมากินให้ระบบเผาผลาญทำงานกันดีกว่า